สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวด่วนเลขดัง สาวขอพรท้าวเวสสุวรรณจนถูกหวยงวดที่แล้วเขย่าเซียมซีได้เลขคู่เดียวกันกับเพื่อน ที่วัดเทพรายอำเภอประจันจังหวัดสุพรรณบุรี พระศรีประจันตคณาภิบาล เจ้าคณะอำเภอศรีประจันและพระครูพิสุทธิรัตนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเทพราย เจ้าคณะตำบลวังน้ำซับ พร้อมด้วยคณะกรรมการวัดเทพรายและผู้ใหญ่ใจดี ได้จัดพิธีทิ้งกระจาดวัดเทพราย และทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับผู้ที่ล่วงลับ ผีไม่มีญาติ ผีเร่ร่อน ตลอดจนดวงวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด -19 ที่มาฌาปนกิจศพที่วัดเทพราย เนื่องในวันศาสตร์ไทยตามความเชื่อของโบราณ เพื่อเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ และเป็นการบรรเทาทุกข์เบื้องต้นให้กับประชาชน ที่มารับแจกข้าวสาร 5 กิโลกรัมจำนวน 2,000 ถุง โดยได้รับการสนับสนุนจากคณะสงฆ์คณะอุบาสก อุบาสิกา และพุทธศาสนิกชนทั่วไปที่ได้ร่วมกันบริจาคข้าวสารในครั้งนี้ นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณโชคดีท้าวเวสสุวรรณปลดหนี้ปางถือกระดานชนวนมีหนึ่งเดียวในประเทศ ที่หน้าพระเจดีย์สมัยกรุงศรีอยุธยา อายุเก่าแก่กว่า 400 ปี และเพื่อขอพลังพุทธานุภาพ บารมีแห่งท้าวเวสสุวรรณขอให้ร่ำรวยเงินทอง เหลือกินเหลือใช้ โชคลาภมากมาย ไม่เจ็บไม่จน สุขสมหวังทุกประการ เป็นการเสริมดวง เสริมบารมี เสริมโชค เสริมลาภ เพื่อความเป็นสิริมงคล ขณะที่นักเสี่ยงโชคต่างมารอลุ้น2เลขเด็ดหางประทัด ไปเสี่ยงโชคกันอย่างคึกคัก ซึ่งเลขเด็ดงวดนี้เป็นเลขหางประทัดของนางสาวสิริลักษณ์อายุ 38 ปี งวดที่ผ่านมาได้โชค 75 ถูกลอตเตอรี่ 2 ใบ จากการมาขอพรท้าวเวสสุวรรณ วันนี้จึงพาเพื่อนๆ ญาติพี่น้องจากกรุงเทพมหานคร มาเขย่าเซียมซีที่หน้าท้าวปลดหนี้ได้เลข 71 ส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันเขย่าที่หน้าท้าวโชคดีได้หมายเลข 17 ทำให้ทั้งคู่ต่างแปลกใจที่ได้เลขคู่เดียวกันอย่างน่าอัศจรรย์ทำให้รีบไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล จากพ่อค้าแม่ขายเหมามาหมดกว่า 30 ใบ ในส่วนของประทัดแก้บนนั้นได้เลข 781 และ 30 ยังไงก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วค่ะ ว่าใครจะได้เป็นเศรษฐีในงวดวันที่ 1 ตุลาคมนี้ ทางนี้ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก .com หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด็ดหวยดัง สายมูเตลูทำนายฝันแม่นๆ สามารถติดตามไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ